โปรดีเลยค่ะ ตรงนี้มีจัดโปรพิเศษนะคะสำหรับว่านหางจระเข้เซตนี้ราคาเพียง 179 บาทเท่านั้นค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะได้ถึง 12 ชิ้นด้วยกันเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับว่านหางจระเข้ค่ะเพื่อนๆ น่าใช้มากๆเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวบำรุงผิวหน้าค่ะ หลังจากที่เราทำความสะอาดหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นตัวเช็ดเครื่องสำอางค่ะเพื่อนๆ ใช้ดีนะคะ ปริมาณอยู่ที่ 250 ml เลยค่ะ ตัวนี้เป็นครีมบำรุงค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้ทาเช้าเย็นนะคะ ใช้ค่ะ ใช้ดีใช้ง่ายไม่แพ้ด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีจัดโปรอยู่ค่ะเพื่อนๆ กดตะกร้าสั่งซื้อสินค้าด้านล่างได้เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ก็ดีนะคะ มีเลขที่อย.จดแจ้งถูกต้องค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นโฟมล้างหน้านะคะ ไว้สำหรับล้างหน้าทำความสะอาดหน้าหน้านุ่มชุ่มชื้นนะคะ ไม่แห้งกร้านค่ะ ปริมาณอยู่ที่ 100 กรัมนะคะส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นตัวโทนเนอร์ค่ะ ที่เราจะเช็ดทำความสะอาดก่อนที่เราจะบำรุงผิวนะคะ นี่ค่ะ ตัวโทนเนอร์ตัวนี้ก็จะมีปริมาณอยู่ที่ 150 ml นะคะ ส่วนตัวนี้กระปุกใหญ่ๆเลยค่ะ เป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะ ปริมาณอยู่ที่ 300 กรัมเลยค่ะเพื่อนๆ ใช้ดีนะคะ ผลิตภัณฑ์ตรงนี้ทาได้ทั้งหน้าและก็ตัวค่ะ สุดท้ายนะคะ เป็นเจลว่านหางจระเข้แบบขวดเล็กนี่นะคะ ก็คือสามารถทาได้ทั้งหน้าและผิวกายค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ มีสินค้าได้ทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ นับแล้วนะคะ เบ็ดเสร็จได้ทั้งหมด 12 ชิ้นเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วอย่างไรกดสั่งซื้อสินค้าที่ตะกร้าได้เลยนะคะ โปรดีจริงค่ะ น่าใช้นะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ถูกใจคลิปนี้ฝากกดถูกใจ คอมเมนต์ บันทึก กดแชร์ และกดรีโพสต์ให้พัดด้วยนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆเคยใช้สินค้าตรงนี้มาก่อนนะคะ รีวิวให้นิดนึงนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ